สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Interface และการควบคุมหน้าจอการทำงานของ D5 กันนะครับ ในคลิปที่แล้วเราพูดถึงวิธีการสมัครสมาชิก education ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผม sign in เป็น educational แล้วนะครับ มันก็จะถ้าเราเคย sign in มาแล้วเนี่ยตรงบริเวณมุมซ้ายเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้น email address ของเราที่เราเป็นคน sign in เมื่อคราวที่แล้วนะครับ นี่มาดูหน้าจอแรกที่เราเห็นนะครับ หลักๆก็คือถ้าเราสังเกตดูนะครับ ตรงนี้มี new ก็คือสร้างโปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็มี open ก็คือเปิดโปรเจกต์เดิมที่เราทำเอาไว้นะครับ ส่วน recent ก็เป็น ตัวโปรเจกต์ไฟล์ที่เราเพิ่งใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มี workflow workflow ในที่นี้ความเป็นจริงมันก็คือการติดตั้ง ตัว plugin ที่ใช้ connect ระหว่างตัว D ไฟว์ กับ ทรี ดี application ที่พวกเราใช้นะครับ คล้ายๆกับตอนที่ในในคลิปแรกผมพูดถึงการเข้าไปที่ D ไฟว์ render แล้วก็ slash download นะครับ แต่คราวนี้เราสามารถจะดาวน์โหลดโดยตรงจาก workflow ตรงนี้ก็ได้นะครับ explore นะครับ explore น่าจะเป็นหน้าแรกที่เราเห็นตอนเมื่อกี้นี้ ก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับไฟล์ทดลองนะครับ tutorial training ทั้งหลายแหล่ที่เขารวบรวมมานะครับ พวก demo scene ทั้งหลายแหล่ให้เรามาทดลองใช้ D ไฟว์ กันนะครับ ในกรณีตัวอย่างนี้ผมยังไม่ใช้ demo scene นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ นะครับ ผมจะใช้ไฟล์เล็กๆ เพื่อเพื่อเป็นการ ทดลองถึงเรื่องของ Interface กันนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นผมจะลอง new project ดูก่อน ครับ แล้วก็เลือก new นะครับ เมื่อเราเข้าพื้นที่หน้าแรกนะครับ เราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีลักษณะที่เป็น beginner guide อันนี้ก็จะเป็น navigation อธิบายว่า หน้าจอเป็นอย่างไรนะครับเราสามารถจะติ๊กตรง don't show again นี้ก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะไม่หน้านี้ไม่ขึ้นอีกในคราวถัดไปนะครับแต่ความจริงๆตรงนี้ถ้าเราเข้าไปดูเราสามารถจะกด ลูกศร ทางซ้ายทางขวานะครับ เพื่อเลื่อน ให้เขาแสดง information ต่างๆ ของการใช้โปรแกรมเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ลองดูได้นี่ผมจะปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้พอเราเข้ามา ในหน้าจอนะครับ โดยพื้นฐานมันก็จะมีเมนูอยู่รอบๆ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นพื้นที่การทำงานนะครับ ผมจะลองง่ายๆอย่างนี้ก่อน โดยการที่ผมจะดึงไฟล์จาก ตัว SketchUp มาใช้แล้วกันนะครับ โดยหลักการก็คือที่มุม ซ้ายบนตรงนี้เราจะมีปุ่ม นะครับในการ โหลด หรือ import ไฟล์ ทรี ดี application ทั้งหลายแหละ หรือเราอาจจะคลิกที่ไอคอน ลูกขีด สาม ขีดเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกลงไป แล้วก็เลือกไฟล์ แล้วก็ import ก็ได้นะครับ นี่ผมจะลองเลือกดูนะครับ ผมจะ import ไฟล์ ที่ผมเพิ่งทำไว้นะครับอันนี้เอามาจาก SketchUp ดึงตรงๆ ถ้าเราดูตรงนี้ว่าเราสามารถจะดึงไฟล์อะไรได้บ้างใน D ไฟว์ นะครับ ถ้าเราคลิกออกมาดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า เราสามารถที่จะดึงไฟล์ เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับของ Autodesk D ไฟว์ เอ ตัวนี้ก็คือตัว asset ของ D ไฟว์ เองนั่นเองนะครับ แล้วก็มี SketchUp นะครับ ทรี ดี เอ็ม นี่ก็ของ Rhino นะครับนะครับ ผมจะเลือก SketchUp มาก่อนนะครับ แล้วก็ Open เวลาที่เรา import ไฟล์จากข้างนอกเข้ามาในใน D ไฟว์ นะครับ เขาจะมาอยู่ในหน้าต่างตรงนี้ว่า imported เนี่ยนะครับ imported ตรงนี้ก็คือเราโหลดอะไรมาบ้างแล้วกัน ก็จะอยู่ในรายการนี้นะครับ มันยังไม่ปรากฏบนจอนะครับ การที่โมเดลนี้จะปรากฏบนจอเนี่ย เราต้องคลิกตัวนี้แล้วเลื่อนเมาส์มาตรงกลาง นะครับ เพื่อเอาโมเดลมาใส่อยู่บนจอนะครับ เมื่อกี้นี้ตอนที่เรา import จะสังเกตเห็นว่ามันไม่มี Revit ไฟล์นะครับ โดยวิธีการถ้าเราอยากได้ Revit เนี่ยง่ายสุดก็คือ เราติดตั้ง plugin ของ Revit แล้วเราก็จะส่งโดยตรงจาก Revit เข้ามาที่ D ไฟว์ นะครับ เอาละครับ เริ่มต้นผมจะเอาโมเดลเข้ามาวางบนจอก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ดึงมา เลื่อนเมาส์มาแล้วก็คลิกนะครับผมจับเพื่อวางลงไปนะครับในการควบคุมหน้าจอ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับ ทรี ดี Application ทั่วๆไปนะครับ โดยที่เราใช้ เมาส์ ปุ่มซ้ายเป็นตัว select นะครับ เมาส์ปุ่มกลางเป็น orbit นะครับ ถ้าผมกด shift เมาส์ปุ่มกลางก็จะเป็น pan นะครับ ตัวล้อบนเมาส์ก็ซูมเข้าซูมออก นะครับ ตามปกตินะฮะ ทีนี้หลังจากเราได้โมเดลเราสังเกตดูเวลาผมคลิกไปที่โมเดลเนี่ยนะครับ มันจะมีไอคอนหรือ gizmo ของการ move ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ โดยสังเกตดูนะครับ มันก็จะมี ไอคอนที่เป็นหัวลูกศร ก็คือเราสามารถจะคลิกลากเพื่อเลื่อนในแกนนั้นๆนะครับ เลื่อนในแกนนั้นๆ หรือเราอาจจะคลิกตรงจุดกลมๆนะครับ ตรงจุดกลมๆเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นกรณีของจุดกลมตรงนี้หมายความว่าเราจะ move สองแกน x y หรือผมคลิกตรงนี้ก็คือเป็น x z อะไรประมาณนี้นะครับ ในขณะเดียวกันจะมีไอคอนที่เป็นรูป โค้งๆ อันนี้ใช้ในการ rotate นะครับ ผมสามารถจะ rotate อันนี้ได้ ทีนี้เวลาที่เรา move หรือ rotate ก็แล้วแต่เนี่ยโดยการใช้ไอคอนใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงเรายังมีตัวด้านขวาเนี่ยนะครับ ที่เป็นเมนูย่อยๆอยู่เนี่ยมันจะมีแท็บอยู่อันที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือ inspector นะครับ inspector ตัวนี้ก็คือการบอกว่า object ตัวนี้ มัน location x y z มันอยู่ที่ไหน rotation เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขนาด ซึ่งเราสามารถจะปรับแต่งขนาดได้ในกรณีที่ object เป็นประเภท ต้นไม้พุ่มไม้สามารถจะใช้ scale ใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับ sizing ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเริ่มต้น นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราเห็นไอคอนเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือ move กับ rotate ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะกดตัว V ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันจะ toggle จาก move กับ rotate กลายเป็น scale นะครับ กลายเป็น scale หรือเราจะใช้วิธีกด V เนี่ยนะครับ toggle ไปมา หรือเราจะใช้ไอคอนที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกมาดูจะเห็นว่ามันจะมี move rotate แล้วก็ scale นะครับ shortcut key ตัว V นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูโหมดการทำงานในขณะที่ตอนนี้ default มันจะเป็นเราเรียกว่าเป็น orbit mode นะครับ ถ้าเราดูว่าโหมดในการควบคุมหน้าจอจะเป็นแบบไหน สามารถจะไปดูที่ไอคอนมุมขวาบนเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกออกมาดูจะสังเกตเห็นว่า default เริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็น orbit mode ก็คือใช้เมาส์ควบคุมอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ส่วน fly mode fly mode ก็จะเป็นการที่เราสามารถจะเคลื่อนที่ไปนะครับ ขึ้นลงนะครับ สามารถที่จะ move เหมือนเราเดินโดยใช้ปุ่มนะครับ ปุ่มที่เราใช้ก็คือ เอ่อ A W S D เหมือนที่เราเล่นเกมนี่แหละนะครับ ในการเคลื่อนที่ W ก็ไปข้างหน้า S มาข้างหลังนะครับ A ไปทางซ้าย D ไปทางขวานะครับ ในขณะเดียวกันถ้ามันเป็น fly mode เนี่ย เราสามารถจะเลือก speed นะครับ แล้วก็ตั้งความสูงเริ่มต้นก่อนว่าจะสูงเท่าไหร่นะครับ และเราสามารถที่จะทำมุมก้มมุมเงยอย่างไรก็ได้นะครับ อันนี้เรียกว่า fly mode นะฮะไกกรณีเราเรียกว่า walk mode ใน walk mode เนี่ยเขาก็จะตั้งเหมือนเราเล่นเกมก็คือมี ground plane อยู่นะครับ เราสามารถจะทำ walk mode ได้ แต่นี้ตอนที่เราออกไปอยู่ด้านนอกนะครับผมจะลองทำให้ดูนิดนึง ตอนนี้จะเห็นว่าเวลาผมที่ walk mode ผมเลื่อนออกไปไม่ได้นะครับ ผมก็จะกด fly mode นิดนึงแล้วผมถอยออกมา โมเดลผมเล็กนิดเดียว แต่ตอนนี้มันไม่มี ground plane เวลาผมไปสวิตช์ไปที่ walk mode เนี่ย มันจะทำไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรให้เหยียบลงไปนะครับ ในกรณีนี้ผมจะลองทดลองง่ายๆ เพื่อให้เห็นว่า walk mode มีผลยังไงนะครับ ผมจะ import พื้น ground มาสักอันกับโมเดลที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นบันไดนะครับ โอเค ผมจะดึงเข้ามานะครับ สักอันแล้วผมลากมาใส่นี่นะครับ โอเค ก็เป็นพื้นธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรผมจับวางลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วผมอาจจะ rotate มันนิดหน่อยนะครับ ผมจะ switch นี้เป็น orbit mode ก่อนนะครับ แล้วผมจะ rotate แต่นี่แทนที่ผมจะมานั่ง rotate ที่ไอคอน ผมอาจจะใช้ inspector แล้วผมก็ rotate ตรงนี้สัก เก้าสิบ องศาแล้วกันในแกน Z หมุนไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมอาจจะย้ายไปนิดหน่อย สมมติอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ในโมเดลที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ ผมมีพื้น ตอนนี้ผมเข้ากับผมยืนอยู่บนพื้น ซึ่งผมน่าจะสวิตช์ตัวนี้จาก orbit mode หรือ fly mode เนี่ยไปเป็น walk mode ได้ ตอนนี้ผมยังไม่มีพื้นนะครับ ผมเลื่อนเข้าไปอีกนิดให้ผมอยู่บนพื้นก่อนนะ ผม switch walk mode เอาละครับ ตอนนี้ผมยืนบน walk mode ได้นะครับ ทีนี้ถ้าผมใช้ walk mode แล้ว ผมพยายามจะเดินไปนะครับ โดยใช้ ดับเบิลยู เอส ดี เนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าผมเดินขึ้นบันได มันก็จะขึ้นไปบนบันไดได้เห็นไหมครับ เดินลงนะครับ อันนี้คือ walk mode แต่ถ้าผม switch เป็น fly mode สังเกตนะครับ fly mode เนี่ยสมมติว่าผมเลื่อนไปข้างหน้า มันจะไม่สนใจ object นะครับ เราอาจจะจมลงไปบน object ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือความหมายของ fly mode นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็สามารถจะปรับแต่งลักษณะของการควบคุมการเคลื่อนที่ในกรณีนี้ได้นะ ผมจะกลับไปเป็น orbit mode ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้ display มันเพี้ยนๆเนี่ยผมยกความสูงของ object นี้นิดนึงนะครับ ผมเลื่อนขึ้นนิดนึงเพื่อไม่ให้มันไปขบกับโมเดลนะครับ ตัวล่างเอาละครับ ทีนี้สังเกตดูเวลาเรา import โมเดลเข้ามานะครับ ไม่ว่าเรา import จาก ทรี ดี application ใดก็แล้วแต่ ใน D ไฟว์ เนี่ยจะแยก object ไปตาม material นะครับ หมายความว่ากรณีใน SketchUp ตอนนี้ผมเทสีสีให้มันแตกต่างกัน เวลาที่ผมดึงเข้ามาใน D ไฟว์ เนี่ย ผมก็สามารถจะแยกแยะ material ตามสีที่ว่านี้ได้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราส่งโมเดลมาเป็นสีเดียวหรือ material เดียวใน D ไฟว์ ก็จะมองเป็นก้อนเดียวนะครับ เวลาเรา apply พวก material อะไรมันก็จะ apply ไปทั้งก้อน ไม่สามารถจะแยกชิ้นงานได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นการเตรียมงานนิดหน่อย ทีนี้มาดูหน้าจอนะครับ ย้อนกลับไปที่หน้าจอรอบๆนะครับเริ่มต้นทางมุมซ้ายบนเนี่ยเรียกว่า scene list ก็คือ scene แบบเดียวกับใน SketchUp แหละครับ ก็คือจดจำทั้งแสงเงามุมมองทั้งหลายแหล่เอาไว้นะครับ เราก็สามารถจะสร้างซีนเพื่อจะแสดงลักษณะต่างๆของมุมมองเตรียมเก็บเอาไว้ในนี้นะครับ ถัดมาเป็น layer นะครับ layer ตรงนี้ก็เป็นการเก็บ layer คล้ายๆกับ layer ใน ทู ดี แคด คล้ายกับ tag ใน SketchUp นะครับ ก็คือสามารถจะเอางานหรือ Object ของเราไปไว้ใน layer ต่างๆ แล้วเราอาจจะเปิดปิดนะครับ เช่น สมมติเราเอาโมเดลที่เป็นเฟอร์นิเจอร์มาย้ายไปอยู่ใน layer เฟอร์นิเจอร์เราเอาต้นหมากรากไม้มาอยู่ใน layer ของต้นไม้เพื่อจะ toggle เปิดปิดตามที่เราต้องการนะครับถัดมาตรงนี้เป็น Object กับ Import นะครับ ถ้าเราดูที่ Object นะครับ Object ตรงนี้หมายความว่าหลังจากเรา Import มาแล้วเนี่ยมันปรากฏเป็นรายการอะไรใน D ไฟว์ นะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าผมดึง SketchUp ไฟล์มา หนึ่ง ครั้งเนี่ยข้อมูลทั้งก้อนของ SketchUp ก้อนนั้นมันจะเป็นก้อนเดียวกันนะครับ ก็ได้เป็นรายการนี้ การควบคุมเคลื่อนที่ย้ายก็จะเป็นการย้ายทั้งชุดนะครับ ยกเว้นกรณีที่เรื่อง material ถ้าโมเดลเดียวกันเนี่ยแต่เราใส่หลาย material มันก็จะแยกแยะในการ assign material ได้อยู่แล้วนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นอันแรกเป็นเรื่องของ light นะครับ อันนี้เป็น artificial light ใน D ไฟว์ นะครับ เราสามารถจะใส่ ตัว light source ประเภทต่างๆ ลงไปใน โดยใช้เมนูนี้นะครับ ถัดมาคือ part two อันนี้เป็นใช้สำหรับกรณีของพวก Object ที่เป็น Animate นะครับ เช่นคนรถยนต์อะไรของ D ไฟว์ นะครับ ในการที่วางลงไปแล้วมันก็จะเดินหรือมันจะวิ่งในรถยนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถัดมาคือ Tool นะครับ Tool ในที่นี้มันเป็น Tool ของการ วางคล้ายๆพวก scatter object ลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ brush ใช้ brush นี่คือเหมือนเรา paint ลงไปนะครับ แล้วตรงไหนที่เรา paint object ที่เรากำหนดไว้มันก็จะวางลงไปตามแนว paint อันนั้นนะครับ มี scatter นี่คล้ายๆการกระจาย object ที่เราเลือกเนี่ยลงไปบนพื้นที่ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็มี path นะครับ ก็ต่างจาก brush อยู่นิดหน่อยก็คือ path คือให้เราวาดเส้นเป็น guideline แล้วก็ object ต่างๆ ที่เราเลือกนั้นก็จะไปวางอยู่บน path นั้นนะครับ อีกอันคือ particle นะครับ particle ตรงนี้ก็คือการ add asset หรือ object ที่เกี่ยวข้องกับพวกพวก particle เทคนิคทั้งหลายแหละ เช่นควันหรือไฟอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็อีกอันคือ add scatter นี่อันนี้เป็นเมนูที่ใช้ในการจัดการกับ scatter object นะครับ นี่เพื่ออธิบายในเบื้องต้น ก่อนว่า scatter คืออะไรใน D ไฟว์ นะครับ scatter ก็คือการที่เราเอา object หนึ่งตัวหรือหลายๆตัวเนี่ยนะครับ แล้วมา random เทลงไปบนพื้นที่บนเส้นทางอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเหมาะสำหรับทำพวก landscape ต่างๆนะครับ ต้นหมากรากไม้สนามหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับ scatter object ครับ นี่เป็นเมนูตอนบน ทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวาด้านบนเนี่ยจะมีเมนูอยู่ สาม ตัวนะครับ สี่ ตัวนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่อันแรกนะครับ อันนี้ enhance นะครับ เอ ไอ enhance เนี่ยมันใช้ในการที่จะ ทำการอัปเกรดหรือ upscale นะครับไฟล์ที่เรา render ใน D ไฟว์ ให้มันมีคุณภาพซึ่งสูงขึ้นนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของกล้องนะครับ ถ้าเราคลิกลงไปตรงกล้องเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างเนี่ยเป็นการ control ว่าเราต้องการกล้อง เป็น ลักษณะ proportion เท่าไหร่ เอฟ โอ วี เท่าไหร่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ตั้งได้ที่นี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเราก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการตั้ง กล้องตั้ง resolution ของภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ อีกตัวเป็น animation นะครับ animation ในที่นี้คือใช้สำหรับการควบคุมการเคลื่อนที่ ของการทำส่งข้อมูลออกไปเป็น animation มีการ add พวก keyframe ทั้งหลายแหละอยู่แถวๆนี้นะครับนี่ animation ตัวสุดท้ายเป็น render queue ในกรณีที่เรามี ภาพหรือมีแอนิเมชันนะครับแล้วเราต้องการส่งออก นะครับเราอาจจะส่งออกทีเดียวเป็นเซต นะครับไม่มีภาพกี่ภาพ มีภาพนิ่งกี่ภาพ มีแอนิเมชันกี่ตัวแล้วก็ส่งออกไปในเป็น batch ส่งออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือสี่ tool ที่มีข้างบน ฟังก์ชันข้างบนนะครับ ทีนี้ถัดลงมาข้างล่างนิดหน่อยมันจะมีแท็บอยู่นะครับ เริ่มต้นก็เป็น environment นะครับ environment ตัวนี้เป็นตัวควบคุม สภาพแวดล้อมของฉากนี้นะครับ โดยที่เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีอยู่ สอง รายการก็คือ Geo Sky กับ เอช ดี อาร์ ไอ นะครับ Geo Sky ก็เป็นการเลือกที่จะใช้ การกำหนดว่าดวงอาทิตย์อยู่สูงอยู่ต่ำนะครับ แล้วก็มี North Offset ก็คือหมายความว่าโดย default เนี่ย North มันจะวิ่งไป ด้านหน้าเนี่ยหรือขึ้นข้างบนถ้าเรามองที่ top view นะครับ เราสามารถจะเปลี่ยน orientation ของ North แน่นอนก็มีผลต่อตำแหน่งดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็เลือกได้นะครับ ผมจะลองปรับดูนิดหน่อย เช่นใน Geo Sky เนี่ยนะจะสังเกตเห็นว่าก็มีรูปนี้อยู่ใช่ไหมครับ ผมสามารถที่จะคลิกลากไอ้ตัวไอคอนรูปดวงอาทิตย์ตัวนี้นะฮะไป จะเห็นว่าจริงๆมันส่งผลต่อ นะครับ ส่งผลต่อทิศทาง ของ ของแสงเห็นไหมฮะ รวมทั้งความสว่าง ถ้าเราแน่นอนเราลงไปต่ำ เวลาตอนนี้เป็นประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ scene มันก็จะมืดไปนะครับ ในขณะเดียวกันยังมีอีกนิดหนึ่งตอนที่เรา display ตรงนี้นะครับ อาจจะเนื่องจาก scene ตัวนี้มันยังไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในกรณีที่ scene เรามีความหนัก เราอาจจะควบคุมการ display ได้อีกนะครับ อย่างเช่นถ้าเราดูที่ display ตรงไอคอนที่มุมขวาบนของจอทำงานเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลี่ออกมาดู เราสามารถที่จะ ควบคุม สิ่งที่ display ต่างๆ ได้ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ option ข้างบนเนี่ยนะ หมายความว่าเราจะซ่อนอะไรหรือแสดงอะไรนะครับ เช่น เราไม่ต้องการดู light source ตอนนี้ เราไม่ต้องการดู particle object เราไม่ต้องการดู path เราไม่ต้องการดู พวกตำแหน่งกล้องอะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเซตค่าเหล่านี้ได้ว่าจะดูหรือไม่ดู หรือแม้กระทั่งผมจะ toggle grid นะฮะ grid ตัวนี้ก็เป็นการ display ว่าเราอยากจะใช้ grid เพื่อใช้ในการทำ composition บนหน้าจอใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์เริ่มต้น ถัดลงมาที่สำคัญอีกอันคือโหมดนะครับ โหมดตัวนี้ default มันจะเป็น display เป็นสีสันตาม material ที่เราทำแน่นอนมันจะค่อนข้างหนัก ในการ display ผมจะลอง display ทีนึงนะครับ wireframe นะครับ อันนี้เป็น wireframe mode นะครับ ก็หมายความว่าตอนนี้เห็นเป็นโครงลวดใช่ไหมครับ ถัดมาเป็น clay หมายความว่าตัด material ออกไป แสดงโมเดลเป็นขาวๆธรรมดาอาจจะดูเรื่อง shade shadow นะครับ อะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดเนี่ยมันมีผลต่อ display speed นะครับ หรือตัวสุดท้ายอันนี้เป็น steel กับ dynamic นะครับ หมายความว่าในกรณีที่เรามีพวก พวกต้นหมากรากไม้ที่มันจะ ขยับตัวในขณะที่เรา move animation หรืออะไรก็แล้วแต่แน่นอนมันกินกำลังเครื่อง เราสามารถจะ switch เป็น still mode พวกต้นไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ มันก็อยู่นิ่งๆ ไม่มีการขยับตัวนะครับอันนี้ก็ช่วยลดภาระของ display ลงไปได้นะครับ ในขณะเดียวกันอีกอันนึงคือ real time quality นะครับ default อยู่ที่ precise หมายความมันมันมีคุณภาพของภาพสูง ผมจะลองสวิตช์กลับไปที่โหมดกราฟิกสีธรรมดาก่อนนะครับในขณะที่ผมพยายามจะขยับ เนื่องจากโมเดลมันเล็กนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ในขณะที่เรามีโมเดลขนาดใหญ่ หน้าจอมันอาจจะค่อนข้าง lag นิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับกราฟิกบอร์ด เราสามารถจะสวิตช์เป็น smooth เวลาที่เป็น smooth เนี่ยนะครับมันก็จะเวลาเราเลื่อนเมาส์เนี่ยมันจะดูลื่นขึ้น เพราะว่า display มันมันทำงานน้อยลงนะครับ การเปลี่ยนโหมดตรงนี้เราอาจจะใช้ เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็เป็นกลับไปเป็น precise เอฟ สอง ก็กลับเป็น smooth mode นะครับ เราก็สามารถจะเลือกดูได้ในขณะที่เราทำงาน มันจะช่วยให้ประสิทธิภาพในระหว่างที่เราทำงานมันดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น display ที่เราควบคุมได้นะครับถัดไปอีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องของ asset นะครับ asset ตัวนี้อาจจะเป็น key สำคัญเลยของ D5 ก็คือเป็นคลังข้อมูลไม่ว่าจะเป็นตัวโมเดล ตัว material ต่างๆนะครับ ถ้าเราลองคลิกที่ asset ดู จะสังเกตเห็นว่าใน asset เนี่ยมันจะมีโหมดอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ก็คือโหมดแรกก็เป็นโมเดลนะครับ โมเดลในที่นี้ก็คือ object ทั้งหลายแหล่ที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครอยู่ใน education หรือใน Pro version เนี่ย เราก็จะมี list ของ material ออก asset เหล่านี้มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ผมสามารถจะเลือกอย่างเช่นต้นไม้มีตั้ง สี่พัน กว่าชนิดนะครับ ก็จับมาวางในนี้ได้ ผมจะลองดูง่ายๆนิดหนึ่ง สมมติผมใจที่ indoor นะครับแล้วผมจะเลือก furniture แล้วกันเมื่อผมคลิกที่ furniture furniture เองเขาพยายามจะแบ่งหมวดหมู่แยกย่อยเพื่อให้เราหาของได้ง่ายขึ้นนะครับ เช่นสมมติผมอยากได้ table สักอันผมคลิกลงไป ก็จะมี list ของรายการนะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูใน list เนี่ยถ้าผมอยากจะเอาตัวใดตัวหนึ่งมาใส่ในในหน้าจอเนี่ยนะครับเราอาจจะเลื่อนจนเจอ แต่เราสังเกตดูนะครับ ในรายการเนี่ยมันจะมีหลายอันเนี่ยเขียนว่า Pro นะครับ อันไหนที่มีไอคอนคำว่า Pro เนี่ยหมายความว่าใช้สำหรับ Pro version นะครับ ใน Free version เนี่ยพวกเราอาจจะเห็น Pro เนี่ยแต่โหลดมาไม่ได้นะครับ โหลดมาไม่ได้ แล้วก็เห็นแค่ว่ามันมี asset เหล่านี้ให้ใช้ ผมยกตัวอย่างดูว่าเอาโมเดลไม่ใหญ่แล้วกันนะครับ พอมาที่เนี่ยจะสังเกตดูว่ามันมีไอคอนให้ดาวน์โหลดที่มุมขวาล่างของ thumbnail ตรงนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยการคลิกดาวน์โหลดก่อน สิ่งที่ทำก็คือมันจะดาวน์โหลดคอนเทนต์เนี่ยมาจากอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จ asset นี้มันจะเข้ามาสังเกตดูมีเครื่องหมายถูกเนี่ยหมายถึงว่าโหลดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ educational version เพราะฉะนั้นผมก็ใช้ได้เหมือน Pro แหละ ผมก็จะดึงอันนี้มาใช้ คล้ายๆตอนที่เราดึง Object มาใส่ตอนที่ผม import SketchUp model มาเมื่อกี้นะครับ ผมสามารถที่จะคลิกที่รายการ thumbnail ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มา มันอาจจะใช้เวลาในการ generate บ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องการ create ตัวโมเดล แล้วจับตัวนี้มาวางนะครับ ผมจะวางที่นี่ ผมอาจจะ rotate มันนิดหน่อย อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเราสามารถจะเอา asset ที่มีอยู่ใน library ซึ่งเป็น asset ที่มีคุณภาพสูงทีเดียวนะครับ อันนี้ก็สามารถทำให้ซีนมันดู realistic ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือโมเดล ถัดมาตัวการสำคัญของการทำ real time rendering หรือหรือ render สวยๆเนี่ยมันคือ material แหละครับ ใน material เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ เขาพยายามจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ ให้เราเลือกใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมอยากได้พื้นเป็น ceramic tile สักอันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากใช้กับพื้นนะครับ ผมเลือกอะไรวัสดุสักอัน เช่นกรณีอันนี้แหละกัน แน่นอนมันมีดาวน์โหลดใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้สังเกตดูนะฮะดาวน์โหลดแต่ไม่มีสัญลักษณ์ Pro หมายความว่าสำหรับ free version ก็ใช้อันนี้ได้ ผมจะลองโหลดมาก่อน หลังจากโหลดมาเสร็จทำแบบเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เป็น Material เนี่ย เราจะใช้วิธีคลิกที่ Material แล้วเลื่อนเมาส์มา สังเกตดูมันจะเป็นไอคอนรูป eye drop เนี่ยนะครับ รูปหยอดตาเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเราสังเกตเห็นเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปเนี่ยครับเขาจะไฮไลท์ตาม Material ที่แยกมาจาก ทรี ดี Model ที่เราได้มา ยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะได้ที่พื้น ผมเลื่อนมาตรงพื้นนะครับ แล้วผมก็คลิกมาทีหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะเอาไอ้ tile ของเราอันเนี้ยมาวางที่นี่นะครับ เวลาเราจะเลิกตอนสังเกตเห็นว่าผมสามารถจะเอา eye drop เนี่ยไปคลิกไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เวลาผมเลิกผมก็กด escape นะครับ อันนี้ผมก็จะได้วัสดุนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้เอามาใช้ในโมเดลเราได้ทันที อันนี้คือ material นะครับถัดไปอีกอันหนึ่งคือ particle นะครับ particle ก็คือการเอา object เดี๋ยวผมจะเอา tile ไปก่อนนะครับ particle เนี่ยก็เป็น object ประเภทที่เป็นควันเป็นไฟอะไรประมาณนี้สังเกตดูนะครับ ผมสามารถจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นควันนะครับน้ำอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ fluid นะครับ อันนี้เป็นพวกน้ำนะครับ ไฟนี่ก็เป็นไฟ ผมสามารถจะเอา object พวก particle พวกนี้มาจับมาวางประกอบในซีนได้ โดยหลักการเดียวกันนะครับ คลิกไป ถ้าต้องดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลด ถ้าอยากจะมาใช้ก็คลิกไป แล้วก็เลื่อนเมาส์มาคลิกบนจอนะครับ อันนี้ก็เป็น particle อีกตัวคือ scatter นะครับ เอ่อ scatter ในที่นี้ก็คือ object ที่เราสามารถจะเทลงไปบน object ใดๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมเลือก lawn landscape นะจะเห็นว่าตอนนี้มันมี variety ของ landscape ผมสามารถจะคลิกลงไปแล้วเขาก็จะเอา object เนี่ยที่มี combination ของ object เนี่ยจับมาเทลงไปบน ระนาบใด ๆ ที่เราเลือกหรือ material ใด ๆ ที่อยู่บนจอที่เราเลือกนะครับ อันนี้ก็ก็เป็น scatter นะครับเอาละครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมี environment ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วนะครับตัว asset ตัวนี้เราสามารถจะกดกากบาทตรงนี้เพื่อปิดไปนะครับ ที่กลับมาก็คือพอเราได้ตรงนี้แล้วเราสามารถที่จะทำงานไปแล้วเราก็บันทึกเก็บไว้ได้นะครับ โดยที่เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วเราสามารถจะ save นะครับ นี่เวลาเราจะ save เนี่ยนะครับเขาก็จะถามว่าเราจะ save ลงไปที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ทีนี้เวลาเราทำสมมติผมอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าผมเลือก save ที่นี่แล้วผมตั้งชื่อเป็น D ห้า สมมตินะครับ D ห้า Interface สมมตินะครับ ถ้าผมตั้งชื่อแบบนี้ แล้วผมเซฟลงไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะทำการเซฟโปรเจกต์นี้ไว้ รวมทั้ง Asset นี่ถ้าเรามาดูนิดหนึ่ง ผมเซฟไว้ที่ไหน สังเกตดูนะครับ สมมติว่าผมอยู่ที่ เวลาผมเซฟ เนื่องจากผมเซฟในโฟลเดอร์นี้นะฮะถ้าสังเกตดู ผมจะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า D ห้า Interface ของผมเนี่ยนะ เข้าไปดูข้างใน มันจะมีไฟล์ตัว D ห้า ซึ่งนามสกุลเป็น D R S นะครับ อันนี้เป็นไฟล์หลักของ D ห้า มันจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน แล้วในนั้นเนี่ยมีไฟล์นะครับ และในไฟล์เนี่ยจะประกอบไปด้วย asset กับ resource นะครับ ซึ่ง asset ก็คือสิ่งที่เราทำการโหลดเข้าไปใน D ห้า นั่นแหละนะครับ แล้วก็ยังมี resource resource ในที่นี้ก็คือตัวที่เรา import เข้ามานะครับใน scene ของ D ห้า ตรงนี้นะครับ ส่วน asset เป็น asset ที่เราโหลดจะ material จะอะไรก็แล้วก็จะแพ็คมารวมกัน แล้วก็อยู่ในก้อนเดียวกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็นโฟลเดอร์หนึ่งอัน อันนี้เป็นพฤติกรรมของของ D ห้า นะครับ เวลาเราจะเปิดไฟล์อ่ะนะครับ เวลาเราจะเปิดไฟล์ก็ทำแบบเดียวกัน ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ผมจะลอง new project ก่อน ให้เห็นไอเดียว่าตอนแรกผมจะว่างๆนะครับ เนื่องจากผมเซฟไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ต้องเซฟอีกรอบกันนะครับสมมติว่าผมมีหน้าจอแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ว่างๆ แล้วผมอยากจะโหลดข้อมูลของเดิม ผมก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Open นะครับ เพราะอาจจะไปที่ Recent ก็ได้นะ ไปที่ไฟล์ Recent อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองเปิดให้พวกเราดูนิดหนึ่งผม Open เสร็จแล้วเรา Open เสร็จแล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ D ห้า แล้วผมเก็บที่ D ห้า Interface ใช่ไหมครับ ผมดับเบิลคลิกจะเห็นสังเกตเห็นว่ามันคอยควานหา D R S นะครับไฟล์ ผมก็เข้าไปในนี้ แล้วก็จะเจอไฟล์ที่นามสกุล D R S นะครับ อันนี้เป็น D ห้า source file เลยนะครับ แล้วผมก็ open มา ผมก็จะทำการโหลดไฟล์เมื่อกี้ที่เราเก็บไว้นะครับ แต่เนื่องจากว่าอันนี้ผม new file มาก็เลยถามนิดหน่อยไม่เซฟเหรอผมไม่เซฟนะครับ เราก็เข้ามาในซีนเดิมที่เราได้มานะครับ อ่าเราอาจจะได้โมเดลอาจจะดูแล้วโมเดลมันแปลกๆ มันเป็นเพราะว่ามุมกล้องเราไม่ได้บันทึกไว้นะครับ ถ้าเรามีการบันทึกมุมกล้องไว้อะมันจะกลับมาที่มุมเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้ก็ก็จะโหลดเข้ามาเฉยๆก่อนนะครับ เอาละครับ ก็คงพอเห็น Interface พื้นฐานใน D5 นะครับ ในคราวหน้าเราก็จะมาดูกันเรื่องของการควบคุม environment ที่เมื่อกี้เราทดลอง เช่นตำแหน่งดวงอาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไงได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ